ฉันชอบกินกล้วยหอม ไปถึงในห้องปุ๊บมันใส่กล้วยหอมเลย เออนะแต่ถ้าคุณไม่รู้คุณซี้ซั้วใส่เขาไม่กินลังสาดหรือลองกองนะเพราะว่าเขาที่เรามาพักนะคุณเอาลองกองวางไว้ พอคุณ check out ลองกองก็ยังเน่าอยู่บนนั้นไม่ได้ใช้เลยสักเม็ดงวดนี้มากูก็ยังใส่ลองกองอยู่บนห้องอีกเป็นไงเขาด่าคุณแล้วบอกไม่รู้ใจฉันเลยวะนะเอออะไรอย่างงี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น after sale service จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะ call center อันนี้ก็เราไม่ได้พูดถึงนะก็มีโทรศัพท์นะใครโทรเข้ามาต้องสามารถที่จะตอบคำถามทุกอย่างได้นะต้องฝึกพนักงาน Mobile Communication เดี๋ยวจะเสนอให้ดูว่าเราจะเอามือถือเข้ามาเป็นเครื่องมือในการสื่อสารได้อย่างไร แล้วก็ telesale แล้วก็เคเบิลทีวีอินเทอร์เน็ตนะเดี๋ยวนี้ใช้มากเลย เรามีเว็บไซต์ขึ้นมาเอาเว็บไซต์ให้มา interactive ได้ไหม คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ เราไปจ้างเขาทำวิดีโอคลิปสามพาโนรามาสามร้อยหกสิบองศาของห้องพักเรา แล้วก็โรงแรมเรา เดี๋ยวนี้คุณไปดูไอ้ไอ้บริษัทขายบ้านขายที่ดินจัดสรรเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาขึ้นมาเขาคลิกปุ๊บนะมันเลื่อนเลื่อนเสร็จปุ๊บมันหยุด แล้วมันมีลูกศรชี้ว่า ถ้าไปตรงนี้นะไปห้องห้องนอนพอคลิกปุ๊บมันวิ่งภาพห้องนอนลงมานะคุณสามารถคลิกได้สามร้อยหกสิบองศา ถ้าท่านสามารถจ้างคนทำนี้อยู่บนเว็บไซต์นะเป็นแฟลชนะแล้วก็ให้เขาคลิก อยากดูว่าห้องเป็นยังไง ห้องจัดเลี้ยงเป็นยังไงเขาไม่ต้องมาดูจริงเขาดูจากรูปนะแล้วรูปคุณก็ตกแต่งให้มันดูสวยกว่าความเป็นจริงได้ใช่ไหมก็เป็นจุดหนึ่งที่สามารถดึงดูดเขาเข้ามาได้นะฮะทีนี้มันมีเครื่องมือสื่อสารบางอย่างที่เราเรียกว่า non traditional media ผมไปยืมสไลด์มาก็เลยไม่มีแจกอยู่ใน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 ชีตของท่านนะเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านทราบว่าอันไอเดียไหนดีนะท่านก๊อปปี้ไว้ได้ เพราะสิ่งที่ผมจะมาเสนอเป็นสิ่งที่เขาชนะรางวัล Cannes Award ที่ฝรั่งเศสมาแล้ว เมื่อหลายปีก่อนก็เลยขอสไลด์ชุดนี้ขอยืมมาให้ดู บางทีเขาเอาสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ใส่ศิลปะเข้าไปคุณสร้างมาเป็นสื่อได้นะยกตัวอย่างเช่นนะในยุโรปเขาชอบผู้หญิงชอบสะพายถุงช้อปปิ้งแทนที่หิ้วใช้ใช้สะพาย เพราะฉะนั้นก็มีบริษัทหนึ่งฉลาดมากนะต้องการให้รู้ว่านี่ถุงของบริษัทร้านอะไร ก็พิมพ์ถุงเป็นรูปผู้หญิงนะแก้ผ้านุ่งกางเกงใน แล้วลองดูถ้าเกิดมีผู้หญิงสุภาพสตรีคนไหน ที่หุ่นสวยๆพอกับเหมือนกับถุงเนี่ยแล้วหิ้วอย่างนี้เดินน่ะถามว่ามีคนดูไหมอ่าเดินไปไหนก็มีแต่คนจะเฮ้ยเฮ้ยใครวะเฮ้ยมาแก้ผ้านะอ๋อคุณได้โฆษณาที่ยี่ห้อคุณแล้วทุกคนรู้จักร้านคุณนะนี่คือวิธีการนะซ้ายมือไอ้ขวามือนี่ก็เหมือนกันร้านขายปืนมันก็พิมพ์ปืนอยู่บนถุงให้ใครที่เดินจากร้านเขาหยิบถุงออกมาทุกคนก็มองใหญ่เฮ้ยไอ้ดีบ้านี่เดินถือปืนนะเออถ้าไอ้หมอนี่มันมันเดินแถวแถวแถวราชประสงค์เมื่อปีที่แล้วก็ตายก่อนเพื่อน <laughs> นะ อันนี้ก็ตัวอย่างให้เห็นว่าพิมพ์เป็นรูปเด็กนะเวลาคุณเดินในช้อปปิ้งเหมือนกับคุณกำลังจูงเด็กว่าไอ้คนนี้ใจดีนะนะผู้ใหญ่คนนี้ รักเด็กนะครับ อันนี้ก็เอาไปดัดแปลงใช้ได้ถ้าโรงแรมถ้ามีน้ำดื่มให้ลูกค้า นะคุณพิมพ์แก้วกระดาษนะพิมพ์รูปจมูกโด่งๆสวยๆแล้วถ้าลูกค้าคนไหนนะลินแล้วก็กินอีกคนนึงมองเฮ้ยแก้วซีทรูเหรอนะก็เป็นกิมมิกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ต้นเพิ่มต้นทุนอะไรมากเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็หลายคนเอาไปก๊อปปี้เลียนแบบนะฮะ อันนี้ผมชอบมาก นะไอ้บริษัทนี้มันต้องจ่ายผมโฆษณาเขาเยอะเลยนะคุณเห็นบันไดเลื่อนในศูนย์การค้าหรือในในโรงแรมที่ไหนคุณคุณไปขอเช่าเนื้อที่ตรงนี้แล้วคุณทำสติ๊กเกอร์ปะไว้ตรงเนี้ย แล้วคุณไม่ต้องใส่คำพูดโฆษณาเลยทุกคนจะเดินขึ้นบันไดเลื่อนเฮ้ยสะดุดมองนะนึกว่าให้ใครมาเปิดฝานี้ไว้แล้วมันบอกว่าอะไรครับผมไม่ต้องโฆษณา มันก็จะบอกว่าอะไรสื่อสารว่า บันไดเลื่อนอันนี้ขับเคลื่อนด้วยดูราเซลเพียงสองก้อน ผมบอกให้เห็นว่าโอ้โหแบตเตอรี่ดูราเซลนี่ นะแรงทนนะข้างๆก็เหมือนกันนะตู้ไฟฟ้าแรงสูงใส่ดูราเซลก้อนเบิ่มติดอยู่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นกิมมิคง่ายๆนะอันนี้บริษัทสอนโรงเรียนสอนคาราเต้ นะเอาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ถนน ข้างโรงเรียนมันแตกร้าวเรียกกทมมาทำมันก็ไม่ยอมมาซ่อมสักทีมันก็เลยเอารูปนักนักเรียนเขาอะตั้งอย่างเงี้ยนะบอกว่าถ้ามาเรียนที่นี่นะแค่ทำท่าฟลุป ถนนร้าวแล้ว <laughs> นะถ้าทำท่าเตะทำท่าต่อยทีเดียวต้นไม้เอียงเลยนะทำท่ากระโดดเตะทีไอ้ตึกข้างๆถล่มเลย นะมันก็เป็นเป็นสื่อสารแบบกิมมิกอะ abstract ให้เราเห็นว่าเออผมไม่ต้องโฆษณาไม่ต้องใส่คำพูดทุกคนเข้าใจนะอันนี้ก็มันอีกอันหนึ่งฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าเปรี้ยงพายุมาต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้โค่นพอโค่นปุ๊บไอ้บริษัทเรโนนี่ไปเช่าที่ตรงนี้แล้วก็สร้างบิลบอร์ดขึ้นมาเอารถจริงๆไป ไปเสียบอยู่นะแล้วไม่ต้องพูดมากบอกเรโนบอกบอกเรโน is a tough car นะรถเรโนทนแข็งแกร่งทรหดนะต้นไม้หล่นลงมาปั้งปุ๊บรถผมยังดีอยู่เลย ไม่ยุบเลย นะมันไม่ต้องมีการพูดมากอะ visual เป็นตัวสื่อสารให้อย่างดีนะครับ ในเมืองหนาวเนี่ยเวลาอากาศหนาวหนาวมากๆเช้าๆเราเดินมาเนี่ยเราจะเห็นควันจากท่อระบายน้ำขึ้นมานะไอ้บริษัทนี้ก็ฉลาดนะมันมีร้านกาแฟอยู่แถวแถวนี้มันก็เลยไปเช่าที่ตรงนี้แล้วก็พิมพ์ถ้วยกาแฟขนาดใหญ่นะไปอยู่บนไอ้ไอ้ไอ้ฝาระบายน้ำนี่นะแล้วพอคนเดินผ่านมาโอ้โหควันมันกำลังขึ้นมานะแล้วเป็นถ้วยกาแฟแล้วมันก็พอหันมาดูปุ๊บทุกคนหันมาดูเสร็จปุ๊บก็จะเกิดความรู้สึกไงโอ้โหถ้าได้กาแฟร้อนๆสักแก้วเนี่ยคนจะหายหนาวพอเดินไปปุ๊บเออร้านนี้มีกาแฟอยู่ตรงนี้อ่ะเดินเข้าไปขายได้ทันทีเลยนะฮะนี่คือวิธีการง่ายๆนะฮะ hot coffee นะอันนี้ก็อีกอันหนึ่งก็ เป็น ต้องการโปรโมทหนังผี นะก็ไปเหมาโบกี้สุดท้ายรถไฟใต้ดินแล้วก็ผู้หญิงแต่งชุดดำไว้ผมยาวๆแล้วก็มานั่งแล้วก็ปิดไฟโบกี้นั้นพอคนลูกค้าเดินเข้ามาปุ๊บผู้โดยสารเดินเข้ามาสะดุ้งเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็วิธีการง่ายๆอันสุดท้ายก็มันผมต้องการโปรโมท มนุษย์ล่องหนฉายที่ช่องสามผมไม่ต้องมากผมเขียนบอก The Invisible Man ช่องสามผูกไว้อยู่หางหมาหลังหมาแล้วให้หมาเดินไปแถวสาทรแถวสีลมหรือแถวพัทยากลางแล้วทำการให้มันแข็งๆนะให้ความรู้สึกอะไรครับทุกคนจะหันมามองเฮ้ย หมากำลังจูงอะไรครับมนุษย์ล่องหน <laughs> กำลังจูงมนุษย์ล่องหนเดินอยู่นะง่ายๆแค่นั้นเองครับท่านที่เคารพนะฮะเป็นนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใน ปัจจุบันนะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เรากำลังจะเจอก็คือว่า next generation ก็คือตอนนี้ เรากำลังเจอเรื่องโซเชียลมีเดียท่านมีหรือยังครับ นี่คือโซเชียลมีเดียเต็มไปหมดเลย ในเมืองไทยเราไม่ต้องมาก ท่านเอาแค่นี้ ถ้ามี Facebook มีบล็อกเกอร์ไหม มี MySpace ไหมหรือมี Twitter บางคนก็มี Flickr Flickr คือซอฟคือเว็บไซต์ที่ใส่แต่รูปนะถ้ามีรูปโรงแรมดีๆกิจกรรมของลูกค้าใส่ให้คนคลิกเข้าไปดู นะพอเห็นแล้วเออเฮ้ยโรงแรมนี้สวยดีเออกิจกรรมดีโอ้เงี้ยนะลูกค้าคนไหนมาเที่ยวคุณถ่ายแล้วคุณขออนุญาตเขานะแล้วเราจะขึ้น up site อัพโหลดขึ้น Facebook ท่านกลับไปถึงบ้านที่เยอรมันที่รัสเซียท่านคลิกเข้ามาดูได้เลยนะแล้วเขาก็จะช่วยโชว์ เว็บไซต์เรา Facebook เราให้เพื่อนเขาให้ไปดูดิรูปฉันเนี่ยตอนไปเที่ยวพัทยานะโอ้โหดูซิมันไปขึ้น Facebook เลยทุกคนก็คลิกเข้าไปใน Facebook ตกลงเป็นไงคุณได้คุณได้คนคลิกไปใน Facebook วิวเต็มเลยโดยที่คุณไม่ต้องเสียอะไรเลยเพียงแต่คุณเอารูปลูกค้าใส่เข้าไปเท่านั้นเอง นะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ฮิตกันมากนะครับ จากนี้ไปผมเอาหนังเสริมเข้ามา จากนี้ไปเราให้ดูหนังเรื่องนี้ นะว่า customization หรือ personalization ก็จะเป็นเทรนด์ที่กำลังมา ทำยังไงคุณถึงจะ จับกลุ่มลูกค้าเป็นกลุ่มหรือจับ เอาใจลูกค้าเฉพาะตัวบุคคลเลยทำได้ไหมเทคโนโลยีช่วยให้เราทำได้แล้วครับท่าน
โตโต้ขอต้อนรับสู่ร้านแก๊ปเสื้อแขนกุดตัวนั้นถูกใจคุณหรือเปล่าคะ
เป็นไงครับ หนังเรื่องนี้เขา เขาใช้สแกนม่านตา นะเอ่อ Minority Report สิ่งที่ ผมกำลังจะเรียนก็คือขณะนี้เทคโนโลยีตัวหนึ่งที่มาแล้ว เราเรียกเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี เคยได้ยินใช่ไหมฮะ Radio Frequency Identification ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์แผ่นบางเหมือนกระดาษแล้วสามารถเสียบเข้าอยู่ใน credit card ฉะนั้นท่านสามารถทำบัตร loyalty card หรือบัตรสมาชิกของโรงแรมท่านร้านอาหารท่านนะให้ใส่อยู่ในการ์ดนี้ และไอ้ตัวเนี้ยมันสามารถส่งคลื่นได้ไกลขนาดนี้ยังไม่สูงอ่ะไม่ไกลมากมันได้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ เซน ถ้าเมื่อไหร่ที่นักวิทยาศาสตร์สามารถพัฒนาให้มันส่งได้สักฟุตหนึ่ง จะเกิดอะไรขึ้นครับ รู้จักชื่อผมได้ไง นะเพราะว่าในการ์ดเนี่ยมันจะมี database ทุกอย่างอยู่ นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อีกหน่อย ถ้าคนมีสายชิปนี้แล้วเดินเข้าไปในเซ็นทรัล เดินเข้าไปในช่องปุ๊บ นะเหมือนอย่างผู้หญิงผู้ชายคนเนี้ย เกิดอะไรขึ้นถ้าเป็นผู้หญิงเดินเข้าไปปั้งสวัสดีค่ะคุณอุไรคะชุดชั้นในวาโก้ที่คุณใส่อยู่เซ็กซี่ดีไหมคะขณะนี้เราเป็นชุดใหม่อยู่ที่ แผนกสุภาพสตรีชั้นสามทุกคนในห้างรู้เลยคุณใส่วาโก้อยู่ <laughs> นะเพราะว่า database ที่อยู่ในการ์ดเนี่ยมันสามารถส่ง แล้วเอาเทคโนโล